สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องดลภูดลครับ กับพรานเจกคือเก่าครับผม
เอาอย่างละดิน
หลังจากที่เฮามาหามิ่มครับ มาเอามิ่มครับ เห็นต่อนะครับ ก็เลยมาจัดการเลยครับ อยู่ในป่าอ้อยอยู่ต่ำนี่ครับ อยู่นี่แหละครับ พรานเจกพามาส่องเบิ่งหว่างเว็นนี่แล่นหนีว่าซั่น โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งกันครับว่าสิมีลูกตัวอ่อนหลายบ่นะครับผม รอสักครู่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งฮังมัน พรานเจกว่าออกมาแล้วซั่นวะ
นี่ดิ
โอ้ นี่ครับ เห็นแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่น นั่นแหละครับ ปากฮูมันน่ะ โอ้ กำลังอยู่บ่โดนดอกนี่
มีจัก ไปพุ่นเด้
มีจักแผ่นเดียวนี่นั่น
พุ่นน่ะ มันไปพุ่นน่ะ
กำลังมากัดเฮ็ด กำลังสิขยายฮังครับ อยู่บ่โดนดอกนี่
เหยียบใหญ่
โอเคครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเฮาสิใช้วิธีการโดยการเอาธูปนะครับ เอาธูปจุกฮูนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งสักครู่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง พรานเจกเตรียมอุปกรณ์แล้วครับนี่ ใส่ธูปครับ
สวดมนต์ไหว้พระก่อน
ใส่ธูปจุดไฟแล้วก็เอาอุดฮูนะครับ ตะกี้เฮาใส่อันน้ำมันครับพี่น้อง พอดีมันเหม็นครับ น้ำมันมันถืกกลิ่นนะครับ เวลาเฮาไปเอาตัวอ่อนมันออกแล้วมันเป็นกลิ่นครับพี่น้อง ก็เลยต้องลองใส่ธูปเบิ่งครับ ใส่ธูปก็ได้ผลเหมือนกันครับ ทำไมไฟมันเป็นอย่างนี้วะ เรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปจุกฮูนะครับ
จุกให้ได้บ่ได้มันสวย
เรียนนี้เจ้าแล้ว
มันใหญ่แท้ปากกระบอก
ผ่านพร้อมครับ ไป
นี่ไง
มันต้องแบกป่าอ้อยไปติ
จอบครับพี่น้อง
จอบเข้าไป นี่แหละครับ วิธีการจุก
เลี้ยงจอบ
จุกฮังต่อนะครับ ไปแล้วครับ อาจจะแนมบ่เห็นครับ เพราะว่าฮูมันน้อย พรานเจกหมุนไป ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย มันคาหยังวะ เข้าบ่ได้ เดี๋ยวอยู่ตื่นเลยพี่น้อง อุ้ย โอ้โห
หยัง โอ้ ตกใจเบิด
โอ้ย ออกมาแล้ว เฮ็ดหยัง
เบิ่งครับพี่น้อง
ออกมาแฮงโพด
ฮะ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
โอ้ย
ให้มัน
โอ้ เอาไหมครับพี่น้อง พรานเจกเฮ็ดเสียวหันแตกขึ้นออกมาจากฮูรถ
โอ้ กำลังจ้องเนาะ
เกือบจะได้แล่นอีกแล้ว ไปซูนงาถืกฮังแตกบึ้มออกมาโลด เข้าไปยัง
เข้าแน่แล้ว
โอ้ นะครับพี่น้อง เริ่มเข้าไปขึ้นแล้ว มาหันออกมาบักหลายหนึ่ง เดี๋ยว
รอให้มันเข้าคักๆ ก่อน
มันเข้าให้เบิดนะครับ จะได้อุดครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้อง เอาใหม่ครับพี่น้อง รอบสองครับ
ยังค้าก็งั้น
ว่าหันซูนแฮงโพด แตกบึ้มออกมาโลด ไม่ครับ นี่แม่มันเข้าไปเบิดแล้วนะครับ เบิ่งวิธีการอุด จุกฮูใหม่ครับ ให้พรานเจ๊กไปจุก
มันเข้าบ่ถึงเนาะพี่น้อง
ฮะ
เข้าบ่ถึงเนาะ เป็นไงล่ะ
ค่อยๆ หาหม่องค้ำไว้ให้ได้
นั่นล่ะ วิธีจับจอบก็จับจอบ
ไปแล้วครับ
โอ้ย เดี๋ยวๆ เอาไม้กัน
ลีลา
บ่ได้ที่ บ่ได้ที่
ไปครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ออกมา อู้ หลายแท้
เนี่ยครับ ไปว่า
นี่ครับพี่น้อง ฟังเสียงครับ เสียงฮอครับ
เสียงออกมาแล้วนะ ตัวนี้ ใช่ละ
อู้ บินมาหาคน เริ่มเปิดออกแล้วครับพี่น้อง
เริ่มติดเป็นปกติ
ใช่ละ เริ่มน็อกแล้วครับ ควันหุยๆ อยู่นั่น เดี๋ยวให้พรานเจ๊กยกอันนั้นขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึง นอนแล้ว
นอนอยู่ แต่ว่ามันยังมีอยู่ ยังบินอยู่
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไฟก็ดับ แต่ก็เริ่มน็อกแน่แล้วครับ พรานเจ๊กขี่เอาเข้าไปอีกครับ เพื่อความปลอดภัยครับ บางตัวก็น็อกไปแล้วครับ เวลาเขาแหย่เข้าไปมันดับ เอา เฮ้ย นี่นี่ บินอยู่ตรงนี้ ใช่ล่ะ นี่นี่ ตกแล้ว ตกแล้ว เฮ้ย
ใส่ตีน
ใส่ ใส่
นี่
กำไว้เลย
ตกแล้ว
ใส่
ไปใส่บุตร นี่มาอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
คูณไปบ่แกงสิ ต้องใช้มีดนะครับพี่น้อง ให้ผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้
เปิดออกเบิ่ง นี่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  เอ๊ะ เอ๊ะ นี่นี่นี่ นี่ก็ใบอ้อยนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ออกมาแล้ว นี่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 
เดี๋ยว
เอ้ย ฟันขาคน
บ่ได้ฟัน เดี๋ยวอยู่ โอ้ มันอยู่ใต้ใบอ้อยอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่นี่ มันอยู่ใต้ใบอ้อยอยู่ แต่ว่ามัน ใบอ้อยหนัก
มันอยู่บ่โดน
ใบอ้อยหนักเด้
นี่ครับพี่น้อง พรานเจ๊กเริ่มสิเปิดออกแล้ว ไฟไหม้เสียแล้ววะ ควันหุยๆ นี่
บ่มีไหม้หรอก นี่มันได้เสีย
เอา ให้พรานเจ๊กเปิด
เปิดหยัง เปิดหน้า
เปิดหยัง
เปิดหน้า
เปิดฮังให้เบิ่งนี่ครับ ยมใกล้ๆ โอ้ย กำลังมาอยู่บ่โดนนะครับนี่ มีจักชั้นดู
โดนเลยปัน
ตัดโลกเด้อ แตกแล้ว
เฮ้ย หนักแท้
หนักโดนบ่ขาด
ขาดได้ ไปตัดอ้อยอีกแล้ว โอ้ คนละงา งามันไปเลี้ยงบ่
นี่ มาแล้วครับ ตัดไป ตัดไป ทะลุดากบ่ แม่มนี่ เอาไว้ เอาไว้มันอยู่ เปิดกินแล้วครับพี่น้อง
ไปใส่ถุงมือดิ
ถุงมือในกระเป๋าก็มี
บอกกระดาเลย
มีแผ่นเดียวอีหลีครับ
ลุ้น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 
อยู่ไม่นาน อู้ย แม่แม่
ลุ้นครับลุ้น
อู้ย อู้ เจ้า พอได้อยู่ พอได้อยู่ มึง โอ้ งามอยู่ งามอยู่ อู้ นี่ครับพี่น้อง พอมี พอได้ พอได้ แม่ก็ยัง
มันก็ฟื้น เดี๋ยวก็ฟื้น
ยังดิ้นๆ ครับ เดี๋ยวฟื้น เดี๋ยวเฮาบ่เอาฮังไป เฮาปล่อยไว้นี่แหละ เพื่อมันอยู่อีก เอา
มันยังไง
อู้ งามงามงามครับ นี่แหละครับ เกือบมาเอามิมครับ พ้อต่อ ก็เลยจัดต่อเลยครับ ยามแลง พอได้อยู่ พรานเจ๊กแกะออกให้เบิ่ง โอ้ สวยสวยสวย แจ๋วแจ๋ว
โอ้ หักเลยครับ
โอ้ย ลูกเนี่ย พุ้นน่ะ
ลูกอ่อน
มันบ่ปิดอ่ะ มันบ่ปิดอ่ะ
ลูกอ่อน
ถุงเขาก็เอามาตัว
มาอยู่
ตัวอ่อนมันยังบ่ปิด ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งกันทางนอก ตอนนี้เราอยู่ เอาอันนี้ไว้คือเก่าครับ เอาฮังมันไว้ ไว้นั่น เดี๋ยวรอโต เดี๋ยวก็ฟื้นครับผมเนี่ย แม่มันครับ เดี๋ยวก็ฟื้นครับ ไป โอ้ งามอยู่
ใส่ถุง
งามอยู่พี่น้อง ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องดลภูวดลครับ หาอยู่หากินกับพรานเจ๊กกับพรานขามครับ มื้อนี้พรานขามบ่ได้มานำครับ ได้ว่างก็จั่งจะได้มานำกันครับผม
ว่างอยู่บ่มา
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับผม ตามนักล่าตามฤดูกาลครับ ไปครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิเอาไว้ส่ำนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย